อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ประทีปชีวิต ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต ทั้งกลางวันกลางคืน ท่านสาธุชนทั้งหลาย โบราณท่านว่าอยู่บ้านท่านอย่าอยู่ดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น มีอธิบายว่าคนเราต่างก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันพึ่งพากันเราได้อาศัยท่านผู้ใดได้พึ่งพาท่านผู้ใดไม่ควรลืมบุญลืมคุณท่านถ้ามีเวลามี จังหวะมีโอกาสที่จะทดแทนพระคุณท่านได้ควรจะรีบทำทันทีเรียกว่าสนองพระคุณท่านได้อาศัยร่มไม้ชายคาท่านผู้ใดอยู่กินข้าวกินน้ำท่านผู้ใดอยู่อย่างน้อย ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้นั้นเก็บผักหักฟืนไม่ได้ก็เอาดินมาปั้นเป็นรูปวัวรูปควายให้ลูกท่านเล่นก็ยังเป็นบุญเป็นคุณพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ากิจจานุกุพัสสะกรยะกิจจังพึงทำกิจแก่ผู้ช่วยทำกิจพี่น้องชาวลพบุรีมาทำมาหากินอยู่ในเมืองเชียงใหม่ รวบรวมชาวลพบุรีเรียกว่าสมาคมลูกลพบุรีหรือชมรมลูกรบ ชาวอ่างทองมาอยู่ในเชียงใหม่ก็ตั้งชมรมชาวอ่างทองขึ้นมาชาวปักใต้มาอยู่เชียงใหม่ก็ตั้งชมรมชาวปักใต้ขึ้นมา นอกจากจะเป็นการพบปะสังสรรค์เชื่อมความสามัคคีในระหว่างคนบ้านเดียวกันแล้วก็ยังมีความประสงค์ที่สำคัญยิ่งอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อถิ่นที่ตนอาศัยอยู่การทำความดีต่อท้องถิ่นเป็นภาระหนักทำคนเดียวไม่สำเร็จมือเดียวหัวเดียวไม่มีทางที่จะบรรลุผลตามเป้าหมายต้องร่วมกันหลายๆหัวคิดหลายๆมือช่วยกันคิดช่วยกันทำชาวจีนชาวอินเดียมาอยู่ในเมืองไทยเขาก็รวมพรรครวมพวกกันตั้งมูลนิธิเพื่อทำความดีตั้งกลุ่มตั้งชมรมตั้งคณะเพื่อทำดีจึงเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนายินดีมนุษย์เรามีสัญชาตญาณ ในการเอาอย่างหรือเลียนแบบพวกเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากๆอยู่ไปไม่กี่วันก็จะตายแล้วถ้าไม่สามารถที่จะทำความดีต่อไปได้แล้วก็ไม่ควรทำความชั่วความเลวให้เด็กมันได้ดู การที่ผู้ใหญ่ทำชั่วทำเลวทำผิดทำพลาดให้เด็กดู เป็นแบบอย่างที่เลวเป็นบาปหนักที่สุดที่เราสร้างตัวอย่างเลวๆไว้ให้เป็นแบบเป็นแผน เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย ตลอดจนถึงท่านผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าท่านทำดีต่อไปไม่ได้แล้วทำดีไม่ไหวแล้ว ก็ควรจะอยู่เฉยๆ ให้เด็กมันกราบไหว้เคารพสักการบูชา เป็นพระให้เขานับถือ อย่าอิจฉาเวลาเด็กเขาทำดี อย่าขัดขวางกลั่นแกล้งเวลาเด็กเขาทำดี ควรให้กำลังใจแก่เด็กในขณะที่เด็กทำดี สนับสนุนส่งเสริมความดีของคนทำดีก็จะเป็นปูชนียะแก่ลูกแก่หลาน แต่ถ้าทำอัปรีจันไรให้เด็กเห็น ยังไม่ทันตายก็เหม็นหึง ถ้าตายแล้วยิ่งเหม็นกันยกใหญ่ อยู่ในโลกนี้ก็ช่วยกันทำโลกนี้ให้มันรื่นรม ด้วยการนิยมแต่ความดีเถิด ขอให้ท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมเป็นประทีปส่องชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ